มาต่อกันที่ อี พี ที่หกสิบนะครับ แล้วก็ ไปจัดการบูทันได้เลยนะเพื่อนๆวิธีการเล่น ตั้งแต่ อี พี ที่หกสิบนะครับ จะเป็นการเล่นสายดาบอันแท้จริงนะเพื่อนๆขออนุญาตนะครับสำหรับเพื่อนๆถ้าเกิด อี พี ที่ห้าสิบเก้านะฮะถ้าเกิดใครจะเล่นเป็น สาย เขาเรียกอะไรสายทุบสายแทงนะครับเราก็สามารถซื้อ อาวุธทุบอาวุธแทงแล้วก็เปลี่ยนสายได้เลยนะครับมันจะได้ซื้อทีเดียวแต่ถ้าเกิดใครเล่นสายฟันนะครับก็คือสามารถซื้อดาบก็เล่นสายฟันยาวๆมันได้เลยนะเพื่อนๆนะผมก็จะไป จัดการคำว่าสายดาบที่แท้แท้จริงคืออะไรนะเพื่อนๆลองเข้าไปดูที่ ความหลอกลวงนะครับนี่ก็สายดาบทุกสายแล้วนะครับความหลอกลวงต้องอัพลักษณะนี้แล้วก็จะเป็นพลังกายพลังกายทุกสายเลยนะครับต้องอัพ ลักษณะนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นสายนะครับแล้วนี่จะเป็นสายโดยตรงเลยอัด damage ล้วนๆครับสายฟันเนี่ยนี่ครับสายฟันโดยแท้ถูแท้จริงนะครับเพื่อนๆไปเลยไปเลยนะครับไปดูกันเลยนะครับที่เรารับอาวุธเนี่ยครับอันนี้เอาไว้รับอาวุธนะครับอันนี้ก็เอาไว้เสริมนะครับสองนี้เอาไว้เสริม หลังจากที่ผมจะบอกว่าหลังจากที่เราได้ ดาบมาแล้วเราจะไปเล่นเป็นดาบเลยนะครับแล้ว skill ที่อ่านา mana ที่เหลือเราจะอัดไปในเรื่องของ เวทมนต์นะครับยิงลูกบอลเวทมนต์นะครับ แต่หลักๆแล้วเราจะใช้ตัวนี้เป็นหลักเลยนะครับก็คือสายฟันนะครับไป กันเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยว จะหาว่าผมลีลานะครับ สุสานบูทันเหมือนเดิมครับเพื่อนๆทีนี้เราก็จะทำ quest ง่ายอะไรง่ายนะไล่ตบบูทันได้แบบ สบายๆนะเพื่อนๆนี่ครับเมื่อกี้เราฆ่าลูกน้องมันไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย อืมขออนุญาตครับผมเดี๋ยวขอดู โอเคมาฝั่งนี้ จัดการมันไม่ได้หรือผมจัดการมันไปก่อน เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะ ตัวนี้ ตัวนี้มันอยู่ตรงไหน ฝั่งนี้ไหม อ๋อนี่ไงสู้นี่ไงเพื่อนๆ เนี่ย ทีนี้เรารับทำยังไงนะเพื่อนๆรับ รับอาวุธนะครับ นี่แล้วก็ใส่แบทบอม เห็นไหมครับเพื่อนๆมันจะเป็น step นะ ทีนี้ทำยังไงครับเจาะเกาะสักหนึ่งจึก เจาะไปหนึ่งจึกอ่าเรียบร้อย ปึ๊บ มานาเรามาปึ๊บโฟกัสเรามานะครับ ยิงลูกบอลก่อนนะเพื่อนหนึ่งสองสาม ลูกบอลไม่เอาลูกบอลมันมันน้อยมันไม่ขี้มันน้อยเราไปสายฟันไปก่อนนะเพื่อนๆ นี่ครับ หนึ่ง สองเอาได้อันเดียว อันเดียว อันเดียวผมก็เอานะ ผมบอกเลยเดี๋ยวมาลองว่ามันโหดแค่ไหน โอ้โหปาไปครึ่งหลอดเพื่อนๆ ผมบอกเลยโหด นี่ แล้วก็อะไรอีก เนี่ยครับ ยี่สิบ ฟันนะ ยี่สิบฟันไปเลย โอ้โหโหด ผมบอกเลยติดขี้ยังโหดอะเลือดแปดพันอะถ้ายิงลูกบอลนี่ก็จะได้นานนะเพื่อนๆ พอเราได้ฟัน ได้สายฟันแล้วโหดไหมโหดนะ นี่เนี่ยตายเห็นไหมเพื่อนๆ โอ้โหยังโหดอะ ฟันทีเดียวเลือดครึ่งหลอดอะเลือดโบดไปสี่พันอะติดเข้าอะ ยังโหด โอ้โหดูดีเวลอัพแล้ว ขอดูผ้าคลุมหน่อย ผ้าคลุมตัวนี้ดีนะ แต่ผมยังไม่ใช้ นะ เพราะว่ามันคนละสายกับผมตัวไหน ตัวนี้ตัวเดิม โอเค ของดีครับเพื่อนๆ level up ไปที่ตัวนี้เลยครับ critical ครับเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ก็อัพไปที่ตัวนี้ให้เต็มนะครับ Petrify เพื่อนมาต่อกันเลย นะครับ ที่แล้วก็ไปหัวหน้าบูทันเพื่อนๆเนี่ย นี่เรา นี่เราได้ตัวนี้แล้วนะเนี่ย นี่เหลือตัวสุดท้ายครับ ราชินีบูทัน สู้ไปเลยครับ อย่าไปกลัวมันนะครับ หมื่นเก้าเอง รับอาวุธก่อนเพื่อนๆตาม step เราเลย ตัวนี้มันฮิวเลือดได้ด้วยนะเพื่อนๆเลือดเจาะเกาะหนึ่ง เจาะเกาะผมมีห้าเองผมไม่ได้อัพ โอเคค้างคาวมา ได้อันเดียวเองอะ ไป สามพัน ยิงเวทมนต์ไป เวทมนต์พันห้า เหมือนเวทมันจะแรงขึ้นปะ เนาะ เหมือนเวทมันแรงขึ้นนะ เอายิงไป นี่แน่ หนึ่ง สอง โอ้โห ได้แค่สองเอง ได้แค่หนึ่งเอง หกสิบห้าโหดมาก มันจะฮิวเลือดนะ ผมจะไม่ให้มันฮิวเลือดนะ ผมจะกดตัวนี้นะครับ แล้วก็รับอาวุธไว้นะครับ แล้วก็ แล้วก็ยิงนะครับ ใส่แบทบอล รับอาวุธไว้ แล้วก็ยิง ตอดเลือดมันไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ ทีนี้ทำไง ฟัน ฮิวเลือดก็ไม่เป็นไรครับ เรามีมานาเหลือนะ แล้วก็ อย่าให้มันหนีเรานะครับ อย่าให้มันหลบ เนี่ย berserk ผมบอกเลยโหดนะนี่ พอถึง berserk แล้วผมบอกเลยเนี่ย ความเสียหายอย่างเยอะ นะครับ เนี่ยตีไปเลยนะครับเพื่อนๆ หวดมันไปเลยนะครับ ตัวเนี้ย ดูดีแปดพันอะ นี่แน่ โอ้โห ยังโหด โหดแต่ผมก็ตายว่ะ แสดงว่าผมสู้มันไม่ได้ มันเป็นยิงไกลนะ สู้ไม่ได้ ผมขอลองอีกทีนึง นะถ้าทีนี้ไม่ได้ผมก็จะไป ทำ ภารกิจ เป็นภารกิจย่อยแล้วนะครับ ที่เราคุยกันไว้อะ เพราะว่าบูทันเราไม่ไหว สู้ราชินีมันไม่ได้ แวมไพร์ไปเลย ฟันเลยครับ ชัวโอ้โห ตายอีกแล้ว